มีข้อมูลน่าสนใจนะคะที่ทางด้านของศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณเปิดถึง 20 ข้อควรรู้เกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 ที่วันนี้ทีมข่าวเช้าของเรานะคะได้สรุปมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับฟังกันแบบง่ายๆนะคะย่อยมาให้แล้วนะคะ
ครับ
อย่างหนึ่งเลยก็คือคุณหมอพูดเอาไว้นะคะมาโดยตลอดเลยว่าวัคซีนโควิด -19 ที่มีอยู่ทั่วโลกในขณะนี้เนี่ยไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ได้เราก็จะเห็นนะคะว่าช่วยลดความรุนแรงช่วยลดอัตราการเสียชีวิตเฉยๆนะคะ
ครับ อืม
ดังนั้นไม่สามารถใช้คำว่าสร้างภูมิคุ้มกันหมู่กันได้แล้วสำหรับวัคซีนนะคะก็ต้องฉีดกันอยู่นะเพื่อที่จะลดความรุนแรงของโรคนะคะ
ครับ
รวมถึงใครที่ฉีดไปแล้ว2เข็มเป็นเชื้อตายก็คือฉีดซิโนแวคไปเนี่ยนะคะคุณหมอบอกว่าไม่ว่าจะกระตุ้นด้วย viral vector หรือแอสตราเซเนกาหรือประเภท mRNA อย่างไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยสามารถกระตุ้นภูมิได้ถึง100เท่า
ครับ
และยังไม่จำเป็นต้องฉีดเข็มที่4ด้วยนะคะรวมถึงเรื่องที่บอกว่าศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อจะเตรียมปิดการให้บริการในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยนะคะล่าสุดนี้ทางผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่าคงจะเลื่อนออกไปเพราะว่าภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นนะคะเท่าที่ประเมินแล้วเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นก็ยังต้องมีอยู่รวมถึงการเก็บตกสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยรับการฉีดวัคซีนมาก่อนก็ยังต้องทำอยู่เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอาจจะเลื่อนไปเป็นเมื่อไหร่นะคะ
อืม ครับ
เริ่มกันที่เรื่องของศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อกันก่อนนะคะทางด้านของแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ ผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อระบุค่ะว่าตามที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเตรียมจะปิดให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่จากการประมวลภารกิจฉีดวัคซีนล่าสุดยังไม่สามารถปิดศูนย์ดังกล่าวได้ค่ะเนื่องจากว่าจะต้องใช้ พื้นที่นะคะในการให้บริการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่3และเก็บตกเข็มที่2เพิ่มเติมด้วย รวมถึงต้องให้บริการวัคซีนเข็มกระตุ้นแก่ผู้ที่ได้รับวัคซีนซิโนฟาร์มครบ2เข็มและวัคซีนเก็บตกสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนเลยด้วยค่ะ โดยจะเปิดฉีดเป็นสูตรเข็มแรกแอสตราเซเนกาและเข็มที่2ไฟเซอร์ซึ่งจะทำการเปิดให้บริการยาวไปจนถึง 28 ธันวาคมนี้นะคะ จากนั้นจะปิดพักชั่วคราวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วค่อยกลับมาเปิดให้บริการฉีดวัคซีนกันอีกครั้ง สำหรับศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อได้ให้บริการฉีดวัคซีนแล้ว 2,750,000 เข็มค่ะจากเดิมที่คิดว่าจะปิดในเดือนนี้แล้วไปเปิดอีกทีเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าก็ต้องเปลี่ยนเป็นเปิดยาวเลยค่ะสำหรับผู้ที่ต้องฉีดเข็มกระตุ้นให้แก่คนที่ได้รับแอสตราเซเนกาครบ2เข็มในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงมิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาเพราะว่าจะฉีดครบ 6 เดือนพอดีนะคะ ปัจจุบันมีประชาชนเข้ารับวัคซีนเฉลี่ย 25,000 คนต่อวัน แต่ในช่วงที่เก็บตกดังกล่าวอาจจะเหลือแค่ 10,000 คนต่อวันค่ะ ทีนี้มีข้อมูลน่ารู้เกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 นะคะที่ทางด้านของศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เผยแพร่ข้อความผ่านทางเพจ Facebook ถึงเรื่อง ข้อควรรู้ของการฉีดวัคซีนโควิด -19 ค่ะอาทิ วัคซีนทุกชนิดที่องค์การอนามัยโลกรับรองกระตุ้นภูมิต้านทานได้ดี ไม่มีวัคซีนตัวไหนที่ป้องกันการติดเชื้อได้แน่นอนนะคะถ้าติดเชื้อจำนวนเชื้อจะน้อยกว่าผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนและการฉีดวัคซีนสามารถลดความรุนแรงของโรคได้อาการจะลดลงลดการป่วยการตายได้ ภูมิต้านทานและประสิทธิภาพจะลดลงตามระยะเวลาจึงแนะนำให้ฉีดเข็มกระตุ้นค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ตามหลักการของวัคซีนแล้วเรื่องของการเว้นระยะห่างระหว่างเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 จะกระตุ้นภูมิต้านทานได้สูงกว่าดังนั้นเข็มที่ 2 ถ้าไม่สามารถฉีดได้ตามนัด ให้เลื่อนเข็มที่ 2 ออกไปนะคะไม่ใช่ให้เลื่อนเข้ามาเป็นเลื่อนระยะห่างออกไปซึ่งการสลับใช้เชื้อตายตามด้วยไวรัลเวกเตอร์อย่างเช่นเข็มแรกคือซีโนแวคตามด้วยเข็มที่ 2 คือแอสตราเซเนกาจะช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีเท่าเทียมกับการให้แอสตราเซเนกา2เข็ม เช่นเดียวกับการให้วัคซีนเชื้อตายแล้วตามด้วยเข็ม 2 คือ mRNA ก็กระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีใกล้เคียงกับ mRNA 2 เข็ม วัคซีนไวรัสที่เป็น viral vector หรือ mRNA ก็เป็นตัวกระตุ้นที่ดีค่ะ ส่วนการฉีดวัคซีนเชื้อตายมาแล้ว 2 เข็มก็คือฉีดซีโนแวคหรือซิโนฟาร์มมา 2 เข็มเนี่ยนะคะ สำหรับกรณีเชื้อตาย 2 เข็มแล้วตามด้วยเข็มกระตุ้นก็คือไม่ว่าจะเป็นประเภทวัคซีนของ viral vector หรือ mRNA ก็จะกระตุ้นภูมิได้สูงถึง100 เท่า ที่สำคัญคุณหมอย้ำค่ะว่าการฉีดวัคซีนเข็มที่ 4 ขณะนี้ยังไม่จำเป็นนะคะ และวัคซีนที่มีใช้กันอยู่ในขณะนี้ยังไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้จึงไม่สามารถใช้ภูมิคุ้มกันหมู่ในการป้องกันการระบาดของโรคได้ค่ะคือช่วยลดความรุนแรงของโรคได้เท่านั้นแล้วก็ประชากรก็ควรจะได้รับวัคซีนให้ได้มากที่สุด โดยไวรัสโควิด -19 เนี่ยก็มีการกลายพันธุ์ได้ตามกาลเวลาด้วยแต่การกลายพันธุ์ต่อวัคซีนโควิดจะไม่เหมือนกับไข้หวัดใหญ่นะคะการเปลี่ยนแปลงชนิดของวัคซีนจะเกิดขึ้นช้ากว่าไข้หวัดใหญ่มาก ปัจจุบันวัคซีนสายพันธุ์อู่ฮั่นถ้ากระตุ้นภูมิที่สูงมากก็จะลดความรุนแรงสายพันธุ์เดลต้าได้เช่นกันดังนั้นความสมดุลที่ทุกชีวิตต้องอยู่ได้ในภาวะระบาดของโรคทั้งทางสุขภาพร่างกายและจิตใจรวมทั้งภาวะเศรษฐกิจนั้นทุกคนก็ควรที่จะฉีดวัคซีนและที่สำคัญต้องร่วมมือกันและรู้จักแบ่งปันในสถานการณ์แบบนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับทุกหน่วยงานเนี่ยก็พยายามที่จะหาแนวทางในการที่จะป้องกันนะฮะเรื่องของการฉีดวัคซีนอย่างเต็มที่อย่างเรื่องของยาต้านไวรัสโควิดนะฮะตัวของโมนูพิราเวียนะครับก็ของทางบริษัทเมอร์กเองเนี่ยนะครับหลายประเทศนะก็ให้ความสนใจ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีทางแพ็กโลวิดนะฮะของทางบริษัทไฟเซอร์นะครับออกมาเป็นยาต้านโควิดชนิดแบบกินด้วยเช่นกันนะครับซึ่งหลังจากที่มีการประกาศออกมาเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีของไทยเองเนี่ยฮะเมื่อวันก่อนก็มีการโพสต์ Facebook บอกว่าเตรียมพร้อมที่จะสั่งซื้อเข้ามานะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนายกบอกว่าโพสต์ Facebook บอกว่าคือถ้าเกิดสมมติว่าออกมาปุ๊บเนี่ยประเทศไทยถ้าสั่งซื้อตั้งแต่ตอนนี้จะได้ใช้เป็นประเทศแรกๆนั่นเองนะครับเพื่อที่จะ ทำการบูรณาการนะในการป้องกันโควิดเนี่ยอย่างเต็มรูปแบบนั่นเองนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเช้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ